ก็สิเป็นมื้อวันแม่เนาะ
เออ
วันแม่วันพ่อวันหยังก็คือเก่านี่ล่ะ
เป็นวันที่ 12
วันที่ 12
เต่ามาแต่ไกลอย่า
มามื้อนี้เอามื้อนี้ละ
วันที่ 11 ถึงนะวันที่ 11 ก็เลยมาก่อนเนาะ
มาก่อน
เงินต่างคนก็ต่างสิไปธุระกัน
เออ
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันแม่เนาะวันแม่วันพ่อคือเก่า
มาบ่สบมือแบบว่าล่ะก็ต่างคนต่างไปเนาะต่างคนต่างมา
ให้พ่อแม่นี่แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเก่าก็เดิมเด้อ
หมดลง ถือเด้อนี่ไหมก็ คุณพ่อแม่ให้ลูกให้เต้าอยู่ดีสบายให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี เป็นวันแม่แห่งชาติเนาะ อยู่ดีมีแห้งจากโรคภัยไข้เจ็บให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวให้เจริญเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออันนี้ลูกเต้าเอ้ยนะยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง พรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละแล้วก็ให้ลูกให้เต้าได้ประสบความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาคนทุกคนให้ดีมีแห้งจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างสาธุอ้าว
พ่อแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรง
แรง
ต่อไป